คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูด
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันหน่อยครับ นี่ครับ
ที่มันซ่านมันซึ้ง
น้ำมันเครื่องที่ผมใช้เป็นของ Honda นะครับ
อยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำ จะบอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างค้างใจ จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ เพียงแค่คำคำนี้อยากเห็นเหลือเกินให้เธอได้รู้เมื่อลองคิดดู ที่อยู่เพียงแค่ใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า
ีกเมื่อไร
VR คันนี้ครับ
โปรดเธอใจ
นี่ครับน้ำมันเป็นสีดำแบบนี้ดีนะครับ
โปรดจงได้เอ่ยคำจะบอกว่ารัก
ไม่แปลกอะไรนะครับต้องเป็นสีดำนะครับผม ถ้าเป็นสีนมแปลว่า
เธอจะซึ้ง
ซีลปั๊มน้ำรั่ว
หรือเปล่า
อันนี้สีปกตินะครับอันนี้ถือว่าดี
อยากเอ่ยเรื่องราว
ดำคือต้องเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเอง
ที่มันยังค้างค้าง
แต่ถ้าเป็นสีนมเป็นสีขี้เถ้า
ใจ
เรียบร้อยครับ ซีลปั๊มน้ำพังแน่นอนโอ้ย
จะบอกกับเธอ
เล่นซะเหงื่อแตกเลยครับ
เธอจะรักหรือไม่
ไปก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน ผมจะพูดเสมอว่าถ้าอยากสวยอยากซิ่งต้องซื้อต้องลงทุน
ได้แต่ถอนใจ เก็บเอาไว้ไม่กล้าบอก
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แสนจะทนทรมาน